เขาหมดนี่เลยอะ ลบ บวกหรือเปล่า ลบสองร้อยห้าสิบครู
อ้าวไอ้ แพร
ผมก่อนดิ
กูถามแพรก่อนกูสงสัยแพร
แล้วผมจะตอบได้
ตอบเลยนะ
สี่ร้อยแปด
อ่าสี่ร้อยแปดสิบเหตุผลมาสี่ร้อยแปดสิบเนื่องจากอะไร อ่าที่มาของสี่ร้อยแปดสิบคือ บอกมาหน่อย
หนูตอบเอาแบงค์
ทุกคนเงียบก่อนดิ เอาอะไร
เอาแบงค์ห้าสิบอะ ของเนี่ยมาบวกกัน
เอาแบงค์ห้าสิบมาบวกกันอะไร
บวกแพ้บอกบวกหมดนี่
บวกเลยนะ
บวกหมดนี่ มันมีแบงค์ห้าสิบแบงค์เดียว
บวกบวกอะไรครับกูไม่เข้าใจ
แพ้จะเอาอ่ะเอามาหมดเนี่ยมาบวกกันแพ้บอก
บวกหมดนี่
แพ้จะเอาหมดเนี่ยมาบวกกันให้หมดเลย
เอาเอาเอาหมดนี่มาบวกกันอ่ะได้เท่าไหร่ อันนี้ก็มีกี่ใบ
ห้าใบ
ห้าใบเป็นเงินกี่บาท
ห้าร้อยหนึ่ง
กี่บาทครับ
สี่ร้อยห้าสิบ ง่ายๆคุณตอบได้เลย
ไม่ถูก
ราคาของเสื้อครู ก็ใช่ราคาของเสื้อ
บวกกันเป็นสี่ร้อยแปดสิบหรออันนี้สมมติว่าสมมติเธอบวกเป็นร้อยห้าสิบเนี่ยอ่ะไงต่อเนี่ย เท่าไหร่ครับ เอาเธอคิด
สามร้อย
อ่าบวกสามร้อย สามร้อยนะเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบแล้วอ่าตรงนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่
แปดสิบ
อ่าแปดสิบ แล้วเนี่ย
ห้าสิบ
อ่าห้าสิบอ่าที่สามตัวเลขเนี่ยที่เธอคิดมาเนี่ยบวกกันเป็นสี่ร้อยแปดสิบหรอ ใช่ไหมบวกผิดอ่ะ
ครูหนูขอผิด
เดี๋ยวก่อนที่ฟังครูก่อนอันนี้ครูกำลังวิเคราะห์ว่า แพรนะคิดเองหรือเปล่าหรือไม่ไปดูข้างๆถ้าคิดเองต้องอธิบายได้ดิ ครูอยากรู้ว่าเธอผิดพลาดขั้นตอนไหนไง ตรงนี้บวกกันเป็นสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบใกล้เคียงแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้บวกกันมันเกินนั่นน่ะ หรือเธอบวกตรงนี้ผิดสองตัวนี้บวกกันเป็นสามสิบหรอ กลายเป็นสี่ร้อยแปดสิบอย่างนี้ใช่ไหม ถูกไหมเนี่ย นั้นไม่ถูก สันนิษฐานในสองแบบบวกผิดกับแอบชำเลืองดูข้างๆตามที่เจ้าตัวเจ้าของเขาบอก ครูบอกแล้วไงบอกว่าครูไม่จำเป็นครูไม่ต้องการดูว่า ใครจะถูกบ้างครูไม่สนใจตรงนั้น
หนูขอมั่ง
สนใจ วิธีการคิดของเธอเองมากกว่า
หนูรู้หนูไม่ค่อยหนูไม่ หนูคนคิดกับพี่สองคน
เอาลอง นิจคุณนี่ลองอธิบายเนี่ย
เอา
เพราะฉะนั้นเธอต้องตัดออกไปนะเรื่องการดูเนี่ยอย่าไปดู คิดด้วยตนเองถ้าถ้าคิดไม่ได้นั่งนิ่งๆรอดูเฉลย
เอาแบงค์เอาแบงค์เอาเอาเอาทั้งหมดนะครู
หมดทำอะไรกัน
มาบวกลบห้าสิบ
ทั้งหมดมาบวกกัน
ลบเอาทั้งหมดเลยนะครูแล้วก็
ทั้งทั้งหมดทำอะไรกันนะ
หมดนี่เอา ลบเอามาลบสองร้อยห้าสิบ
บวกกันแล้วก็เอา
มาลบสองร้อยห้าสิบ
มาลบเอาสองร้อยสิบมาลบออกมั้ง
ใช่ใช่
ไม่ใช่มันลบสองร้อยสิบนะ เอาบวกกันแล้วตั้งแล้วมาลบสองร้อยห้าสิบ เอา
ไม่เก็บ
บวกกันตรงนี้เป็นสามร้อยใช่ตรงนี้ถ้าใจเมื่อกี้เธอคิดบอกไปร้อยห้าสิบคิดยังไงมันถูก
เป็นสองร้อยห้าสิบครับ
เธอก็นับเมื่อเธอนับ แบงค์ห้าสิบสองแบงค์สามแบงค์ อ่าห้าห้าแบงค์แล้วใช่ไหมแล้วห้าสิบสองแบงค์มันเป็นหนึ่งร้อยอ่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยแล้วก็ตรงนี้เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบก็เป็น
เป็นสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบมันคิดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ หรือ ข้อเจ็ดได้เลยนะในเก่งคณิตนะ หรือ อยากรู้
ห้ามเปลี่ยนนะ
ไอเอ๋ย หรือถ้าเราอยากรู้
ห้ามเปลี่ยน
ถ้าเราอยากรู้ อะไรนะครับ
เลข
ว่ามันกี่บาทให้เอา
แบงค์ห้าสิบ
แบงค์นั้นน่ะคูณอยู่กับจำนวนใบ นะครับ เอาห้าสิบมาคูณกับเลขห้าได้เลย ตรงนี้ก็เหมือนกันเอาแบงค์ร้อยร้อยคูณกับเลขอะไร สาม
ห้าสี่ยี่สิบ
มันมีศูนย์สองตัวทำเร็วๆไม่ต้องตั้งคูณเห็นไหมครับสามร้อย
ห้าสิบห้าสิบ
ก็ใส่ศูนย์ทำเร็วห้าห้า ยี่ห้าเห็นไหมดูแพรนะไม่ใช่ร้อยห้าสิบนะ สองร้อยห้าสิบแบบนี้เอาเลขเอา ธนบัตรตรงนี้ค่ามันคูณกับจำนวนใบได้เลย ตรงนี้ครับเป็นเท่าไหร่
เป็นแปดสิบครับ
แปดสิบอยู่แล้วเพราะว่าเอายี่สิบมาคูณกับสี่ก็ได้ใส่ศูนย์สองสี่แปดจบทีนี้ก็เป็นเท่าไหร่
เป็นหนึ่งร้อย
เหรียญสิบเนี่ยสิบเหรียญน่ะก็นับง่ายๆหรือไม่อยากได้ตังค์มาเหรียญสิบสิบเหรียญก็สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบหนึ่งร้อยพอดีเป๊ะ หรือไม่เอาสิบคูณสิบง่ายๆก็ได้ นะครับใส่ศูนย์สองตัวแล้วหนึ่งคูณหนึ่งง่ายเลยหนึ่งแบบเนี้ย นะครับในเก่งคณิตนะเพราะนั้นก็มาบวกกันบวกในใจได้ไหมเนี่ย บวกในใจได้ไหม สามร้อย สี่ร้อย เท่าไหร่
ห้าร้อย
สี่ร้อย สมมติว่าตรงนี้เป็นสองร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยกับอีกเท่าไหร่
ห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ ตั้งไว้
หกร้อยห้าสิบแล้ว
แล้วเหลืออีกอะไร
แปดสิบ
แปดสิบ เอาไปบวกตรงนี้ นี่ไง ทำเร็วๆ ตั้งบวก ศูนย์
ศูนย์ ห้า
เอาแปดไว้ในใจ
เอาแปดไว้ใจ
นับ
นับนับถึง
ห้า แปด
สิบสามสาม
เออ สิบสาม ใส่สาม
ลดหนึ่งเลขหกหกเจ็ดเจ็ด
ทดหนึ่งเป็น เจ็ดร้อยเห็นไหมครับ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยสามสิบ นี่คือเงินทั้งหมด แม่นำเงินไปซื้อ ไม่โทษครับ เม พ่อให้เงินเมเป็นของขวัญวันเกิดให้ตรงนี้ โอ้โห ให้เยอะเนาะแปดร้อย
ลบสองร้อยห้าสิบครู
นะครับ นำเงินส่วนเมเนี่ยนำไปซื้อเสื้อ สองร้อยห้าสิบ ส่วนที่เหลือนำไปหยอดกระปุกเลย เมเหลือเงินไปหยอดกระปุกกี่บาท ก็เอาตรงนี้ตั้งถูกแล้ว
แล้วก็ลบด้วยสองร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยสามสิบลบเท่าไหร่ครับ
ลบสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ แบบนี้ สิ่งที่จะพลาด เดี๋ยวดูครูนะ น้องปิ่น ศูนย์ ลบกันได้เท่าไหร่
ศูนย์ ไม่ได้
ศูนย์
ศูนย์
สาม ลบห้า
ไม่ได้ลืมเจ็ด
สามลบห้า ผมต้องตอบสองเลย เอาคือเอาห้าไปลบสาม เด็กห้องนี้นะ ก็ลบกันไม่ได้ ไปยืมมา ยืมมาเป็นสิบ สิบสาม
สาม
สิบสาม ลบห้า
เหลือแปด
เอา ฮะ
เหลือแปด
เหลือแปดนะครับ เอาสาม เอาเท่าไหร่
เอา
เอาสิบสาม
ไว้ในใจ
อ้าว สิบสาม ลบห้า เอาอะไรไม่แน่ใจ
สิบสามห้าห้า
ฮะ
ห้าไว้ในใจครับสิบสาม
เอา เอาสิบสามดิ
อ้าว
เอาสามไว้ในใจก่อนดิ ยูชูมามือสิบไง จะเอาสิบสามไปลบห้า ชูมือมาสิบก่อน แล้วไว้ในใจเท่าไหร่
ห้า
สาม สามที่ แล้วลบห้า ลบในใจออกไปสาม เหลืออะไร
เหลือ
นับต่อให้ครบห้าสาม
เหลือเหลือหกเจ็ด
สอง สองมือนะ มือสองมือนะ
เจ็ดเจ็ด
สาม สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่
สี่สาม
เหลือแปดไง สองมือ สองมือนี่เลขสามนี่ไง เหลือแปด ตรงนี้เหลือเลขอะไร
สี่
หก
หกแล้ว
หกลบสองเหลือ
สี่สี่ไม่ได้
สี่ร้อยแปดสิบ
ไม่ได้พี่ยะ
ตอบสี่ร้อยแปดสิบ ไม่ยากเลยอ่ะ